สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับ A2N Channel นะคะ นี่วันนี้คุณแม่จะทำเมนูอาหารเช้าให้นาดากับนาวานะคะ ใครเข้ามาช่องนี้ครั้งแรกคุณแม่ฝากกดติดตามหน่อยนะคะ A2N Channel ยังไม่มีคอนเทนต์ตายตัวนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่กดติดตามเราเนี่ยก็ต้องคอยลุ้นกันต่อไปนะคะ
Okay.
คุณแม่เอค่ะ
นาดาค่ะ
นาวาครับ
พวก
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 เรา
เรา
เรา A2N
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 Channel
วันนี้เมนูอาหารเช้าของคุณแม่นะคะ ก็คือเมนูไส้กรอกไข่นกกระทาวัตถุดิบก่อน มีไส้กรอกนะคะ ไส้กรอกแล้วก็ไข่นกกระทาแล้วก็ชีสนะคะแค่นี้เองมีแค่3อย่างนะคะทำง่ายมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวมาลงมือทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็เอาไส้กรอกออกมาก่อนนะคะนี่ไส้กรอก เป็นแบบนี้นะคะ ไส้กรอกเป็นแบบพอดีคำนะคะ แล้วเราก็จะหั่นไส้กรอกให้เป็นแบบเฉียงๆ เฉียงๆนะคะ เฉียงๆแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาเนื้อของไส้กรอกออกมา คว้านมันออกมานะคะ นี่คว้านเนื้อไส้กรอกออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ตอนนี้นะคะ คุณแม่ก็จัดการกับไส้กรอกเสร็จแล้วนะคะ นี่เอาออกมาแล้วจะเป็นแบบนี้นะคะ เอาไส้กรอกออกมาก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะตอกไข่นกกระทาเข้าไปนะคะ ไข่นกกระทาเนี่ยมันจะตอกยากนิดนึงนะคะ ครูจะแนะนำให้ตอกใส่ชามไปก่อนนะคะ เพราะว่าจะได้ตักใส่ได้ง่าย ๆนะคะเพราะว่าถ้าเราตอกใส่เข้าไปเลยเนี่ยมันอาจจะมีเศษเปลือกของเขาได้นะ โอเค นี่นะคะ เมื่อเราตอกไข่เสร็จแบบนี้นะคะ คือมันก็จะง่ายต่อการตักใส่ นี่ก็ตักใส่นะคะ ตักใส่ไส้กรอกของเราเลย นี่ตอนเราใส่ไข่นกกระทาเสร็จก็หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะโรยชีสนะคะ แล้วเราจะเข้าเตาอบนะคะ ไฟเบานะคะ 5 นาทีนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะคะ เข้าเตาอบนะคะ ไฟอ่อน 5 นาที เดี๋ยวเรามาดูตอนที่เสร็จกันนะคะ เมนูอาหารเช้าของเรานะคะ ไส้กรอกไข่นกกระทาชีสค่ะ พร้อมชิมนะคะ ต้องรอให้อุ่นก่อนนะ เดี๋ยวเราจะให้นาดากับนาวาเป็นผู้ชิมเหมือนเดิม พร้อมกับนมนะคะ
Okay.
แล้วก็ซอสมะเขือเทศกับแม็กกี้นะคะ
แม่อุ่นเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วครับ นาวาถามว่าอุ่นเสร็จแล้วเหรอ คือตื่นมาก็กินนะคะ ก็เลยไม่รู้ว่าทำเสร็จตอนไหนนะคะ ชิมกันค่ะ
อร่อยค่ะ
เป็นไงคะ
Okay.
คือถ้าบางคนชอบไข่นกกระทาที่มันสุกหน่อยก็อาจจะ อบนานหน่อยนะคะ นี่คุณแม่ก็อบแค่ 5 นาทีนะคะนี่ มันก็เป็นอาหารเช้าเมนูแปลกใหม่นะคะ ใครที่อยากจะลองเมนูอาหารเช้าแปลกๆใหม่ๆเหมือนเรานะคะ ก็ลองไปทำดูนะคะ ไปแล้วนะคะ คลิปนี้เมนูอาหารเช้า ไส้กรอกไข่นกกระทาชีสค่ะ บ๊ายบาย เต็มปากกันนะ
Okay.
อร่อยไหมครับ โหนาวากินทั้งอันเลยอะ
Okay.
<laughs> คือถ้าคุณแม่ทำเป็นพอดีคำแบบนี้ก็จะทานง่ายนะคะ โอเค อร่อยไหมครับ อร่อยครับ